กับพี่สาวสุดแนวนะฮะเขาบอกว่าเขามานี่ตั้งใจมาโดยเฉพาะนะนั่งวินมาเลย ตีบังมานะฮะเพราะว่าเขาไปดูเฟรมมานะฮะขอเสียงดังๆให้กับพี่ Patcha ด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
I don't want to fight anymore.
สวัสดีค่ะ พริตตี้ใช่ไหมเมื่อกี้
Calm down.
Hey
You okay?
ฉันก็มีความคิดเธอก็มีความคิดเป็นของตัวเองและไม่เคยจะยอมเปลี่ยนแปลง พยายามให้เธอคิดเหมือนฉันหรือเธอไม่ฉันคิดเหมือนเธอก็จบด้วยความรุนแรง ยิ่งอธิบายยิ่งไม่เข้าใจ ที่ใช้ความเลวร้ายทำให้เสียใจกันแล้วมันก็คงจะมาถึงวันที่ฉันเหนื่อยล้า ไม่อยากจะทะเลาะอีก เราลองมาเคารพกันมากกว่านี้จะดีไหม เรามาลองมาใจยอมรับว่าคิดต่างเรามาลองมาใจว่าเรานั้นคิดกันคนละอย่าง เรามาลองมาใจว่าความคิดเราต่างลองยอมรับและมาพบกันที่ครึ่งทาง ถ้าเรานั้นต่างกันยังรักกัน เราก็มาจากพื้นฐานจากคนกลางกันคนละทาง คงทำให้เรามองต่างไป แต่ด้วยความที่เราหัวแข็งแรงแรงใส่กันมากมายคงทำให้เราปวดใจ หรือเราไกลกันมากไปเลยมองเห็นกันก็แค่จะดีเท่านั้นเลย มาลองมาลองลองถอยถอยกันคนละก้าวเพื่อเราจะมองกันได้ชัดกว่าเคยเข้ามาดูอีกแล้วนะคะ เราลองเธอลายกำแพง กันขวางใจออกไป เรามาลองกันใจยอมรับว่าคิดต่างเรามาลองกันใจว่าเรานั้นคิดกันคนละอย่าง เรามาลองกันใจว่าความคิดเราต่างลองยอมรับแล้วมาพบกันที่ครึ่งทาง ถ้าเรานั้นต่างกันยังรักกัน
เธอ นี้มันเกิดขึ้นเหมือนข่าวประจำวันตกเย็นเจออีกแล้วโอ้ยเราต้องทะเลาะกันประชดกันทุกทีเหมือนเธอเป็นลิ้นฉันเป็นฟันพอกันทีโทษแล้วเธอกับฉันที่อยากจะทำความเข้าใจในอารมณ์ของเธอบ้างก็เพราะบางทีเรื่องเล็กๆที่ทำให้เรานั้นคิดต่างแต่ฉันยังมีคำพูดดีๆที่อยากจะบอกให้เธอฟังที่ความรักของเรามันไม่ว่าจะจริงหรือเปล่า
เรามาลองใจยอมรับว่าคิดต่างเรามาลอง เราต้องคิดกันคนละอย่าง เรามาลองมาใจว่าความคิดเราต่างลองยอมรับและมาพบกันที่ครึ่งทาง เรามาลองมาใจว่าเราก็คิดต่างลองมาลองมาใจว่าเรานั้นคิดกันคนละอย่าง เรามาลองมาใจว่าความคิดเราต่างลองยอมรับและมาพบกันที่ครึ่งทาง ถึงเราต่างก็ยังรักกัน สวัสดีค่ะ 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 อันนี้เป็นพริตตี้ของเราใช่ไหมคะ อ่ะแซวเล่นนะคะแซวเล่น วันนี้ Patcha นะคะ สวัสดีทางด้านชั้นสองครึ่งด้วยนะคะ ค่ะก็มาร้องเพลงในงานของ True Move H นะคะเขาก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้อินเทอร์เน็ตไวขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้กะจะมาถ่ายซิมเก็บไปใช้เองกัน <laughs> ค่ะเพลงเมื่อกี้ค่ะคิดต่างนะคะ จากอัลบั้มใหม่ของพัดเองค่ะ ออกแล้วแล้วก็ Patcha ตัวจริงอยู่ตรงนี้แล้วใครที่ ยังไม่เป็นเจ้าของก็ขอให้เดินทางไปซื้อ นะคะ อยู่ตรงไหน แถวนี้แหละนะคะ ก็ วางแผงแล้วทั่วประเทศค่ะต้องฝากอัลบั้มนี้ด้วยนะคะ If I Were You ก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็มีเพลงเมื่อกี้อยู่ในอัลบั้มใหม่นี้แน่นอนค่ะ